ตอนที่น้าเป็นน้าเหลือมเนี่ยปากร้ายมากไหมเป็นคนเป็นในยุคนั้นนะตอนนั้นนะ
อ่ะต้องอธิบายแบบนี้ว่าในยุคประมาณสักเก้าสิบเนี่ยทางตลกเนี่ยมันคือทางบูลลี่ทางแซว
ปากยังไง เออใช่ว่ะ
สังคมมันยัง
ไม่ได้ defend ขนาดนั้น
อ่าใช่คือเมียเราก็แซวเจอคนที่แบบดูแย่มากอะตากูไม่ดีหรือมึงขี้เหร่เนี่ยทำไมภาพที่เห็นเนี่ยมันมันแย่จังเลยก็แซวในยุคหนึ่ง
ในยุคหนึ่งไม่มีปัญหาเลยทุกคนหัวเราะหมด
ไม่เออเออ ในยุคหนึ่งทุกเสียงของเราจะต้องมีเหยื่อเสมอ
ทำไมป๋อต้องมีงูอยู่ตรงนี้คุยกับผมด้วย
อ่า
ก็นี่เป็นเพื่อนผมครับ
ผมไม่ เพื่อนคุณชื่ออะไรเพื่อน
น้าเหลือมสวัสดีน้าเหลือมยัง
เมื่อไหร่จะฟังฉันเนี่ยไอ้ลัง แล้วก็ฉกตาแตกเลยบ้าอะไรกันเนี่ยเขาเนี่ย
โอ้ตายแล้วงง
เนี่ย
ดูอ่ะมันต้องมีอารมณ์นี้เอออย่าไปดุเขาที่น้าเหลือม
โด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  ทะลึ่งเหรอจับหัวทะลึ่งสวัสดีคุณผู้ชมหรือยังอ่ะ
โอ้ใช่ใช่เริ่มสวัสดี
อ้าวสวัสดีครับสวัสดี
เออ
ครับสวัสดีครับ
ครับอุ้ยรายการนี้สนุก
ว้ายเว้ยในมือไม้แข็งเป็นส้นตีนเลย
โอ้ย
กิริยามารยาทที่โตในสลัมหรือไงเนี่ยไอ้งูก็จะประมาณเนี่ย
เออน่ารัก
ก็จะด่าด่าแบบด่าด่าแดกดันนี่ไอ้หลังเสื้อนี่ซื้อจากร้านหรือคุยจากขยะมันเนี่ย
สีม่วงเลยนะเราบอกให้วันนี้เรา
โอ้โหม่วง ไม่เลย พอถอดงูออกแล้วก็สุภาพเรียบร้อย
เออปาก
โอ้ยเป็นคนละคนเลย
ครับเนี่ยพอใส่งูหุบไปทางนี้
โหดขึ้นมาโหดขึ้นมาเลย